อย่างถ้าเราเป็นระดับสาวกธรรมดานะเราสะสมไม่มากนะ สะสมไปเรื่อยๆแต่ถ้าจะเป็นระดับเอตทัคคะนะอันนี้ต้องทำเยอะละ เป็นท่านผู้เลิศด้านใดด้านหนึ่งนะ ในศาสนาหนึ่งเนี่ยจะมีท่านผู้เลิศด้านนี้องค์เดียวเท่านั้น ต้องสะสมบารมีนะ แสนมหากัปนะระดับนั้นของเราไม่ถึงหรอกนะ ของเราครูบาอาจารย์เคยบอกหลวงพ่อนะ ว่าคนเริ่มต้นภาวนาถ้ารักดีจริงๆตั้งอกตั้งใจภาวนาจริงๆนะ ทำไม่เลิกสู้ตายนะ ไม่เกิน7 ชาติท่านว่าอย่างนี้นะ อันนี้ไม่มีในตำรา แต่เป็นญาณทัศนะของครูบาอาจารย์ที่ท่านสังเกตเอา แล้วคนที่ภาวนานะท่านดูไป ท่านบอกจริงๆไม่มากไม่เกิน7 ชาตินะ สำหรับคนที่หวังความพ้นทุกข์ธรรมดาธรรมดาเนี่ยถ้าหวังคุณสมบัติพิเศษนั้นต้องเยอะ ระดับเอตทัคคะต้องทำแสนมหากัป เอ๊ะใช่เปล่า เออใช่ ถ้าระดับ อัครสาวกนะ1 อสงไขยแสนมหากัปนานมาก อสงไขยก็คือ148โอ้คิดเลขยาก <laughs> คิดเลขยาก10 ยกกำลัง148นั้นเท่าไหร่คูณเอา อันนี้หลวงพ่อไม่ได้คิดเองนะนี่จำเขามาอีกที คนเขาคำนวณไว้ ถ้าพระปัจเจกนะสูงกว่านั้นอีกสูงกว่าอัครสาวกนะบำเพ็ญบารมี2 อสงไขยแสนมหากัป แล้วถ้า เป็นพระพุทธเจ้า มีตั้งแต่16 อสงไขยแสนมหากัปอย่างพระเมตไตรนะ แล้วใช้บารมีสะสมบารมีนานมากเลยนะ ประเภทท็อปเลย ส่วนพระพุทธเจ้าของเราองค์นี้นะ ทำบารมี4 อสงไขยแสนมหากัปบารมีท่านก็เต็มแล้ว ท่านเดินด้วยปัญญา พระเมตไตรท่านวิริยะเอาภาคเพียรทนทนเอานะ ก็ใช้เวลาเยอะ พระโคดมของเราเนี้ย ปัญญามากเดินด้วยปัญญาเป็นหลัก ใช้เวลาน้อยนะสี่อสงไขยแสนมหากัป อันนี้หมายถึงที่ได้รับพยากรณ์แล้วนะ ก่อนได้รับพยากรณ์นั้นอีกเยอะแยะเลย สะสมบารมีมานานมากเลยนะ จนพร้อมที่จะบรรลุพระอรหันต์แล้ว และได้เจอพระพุทธเจ้าแล้วเกิด ตั้งความปรารถนา ขอเป็นพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งในอนาคต พระพุทธเจ้าท่านพิจารณาแล้วเห็นว่าคนนี้ทำได้ ท่านจะพยากรณ์ให้ อย่างพระโคดมของเรานั้นก็ได้รับพยากรณ์เมื่อสี่อสงไขยแสนมหากัปก่อน สร้างบารมีทั้งหมดใน20อสงไขยนะ นาน นี่เราฟังตรงนี้เราอย่าใจฝ่อเพราะเราไม่ได้เป็นพระพุทธเจ้า มีอีกประเด็นหนึ่ง คนชอบคิดว่า พระเมตไตรสร้างบารมีนานนะจะต้องเลิศกว่าพระโคดมนะ พระโคดมนะท่านเป็นพระพุทธเจ้าชนิดที่เลิศที่สุดอยู่แล้วล่ะ นะ อย่างมากที่สุดนะพระพุทธเจ้าองค์อื่นอย่างมากที่สุดก็เสมอกับพระโคดม นะ ท่านสูงสุดอยู่แล้ว นี่พวกเราโอ้พระเมตไตร สร้างบารมีนาน เราขอไปเกิดในยุคพระเมตไตรจะเจออะไรเด็ดๆมั่ง คิดแต่จะเอาอะ คิดว่าพระเมตไตรจะอุ้มเราไปนิพพานเหรอ ถ้ายุคนี้ธรรมะยังดำรงอยู่นะหลวงปู่ดูลท่านบอก ยุคนี้ยังธรรมะยังดำรงอยู่ แล้วไม่เอานะจะรอพระเมตไตรก็ธรรมะอันเดียวกันนะ เหลวไหลตั้งแต่ชาตินี้นะกว่าจะถึงยุคพระเมตไตรนะยิ่งเหลวไหลหนักกว่านี้อีก ก็ไม่ได้เรื่องอะไรเคยไม่ได้เรื่องไงมันก็จะไม่ได้เรื่องเพราะมันเคยชินจะไม่ได้เรื่อง งั้นรีบฝึกตัวเองซะตั้งแต่วันนี้นะ พวกเราสนใจการปฏิบัติอย่างนี้ อาจจะไม่ใช่ชาติที่หนึ่งด้วยซ้ำไป อาจจะเป็นชาติ ที่สามที่สี่อะไรเงี้ย บางคนนะบารมีก็จะเต็ม ก็จะได้ธรรมะในชีวิตนี้ มรรคผลนิพพานไม่ใช่ของล้าสมัยนะ ไม่เคยหายไปไหนหรอก ถ้าหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้ายังดำรงอยู่นะ ถ้าเราลงมือปฏิบัติจริงจัง โอกาสจะบรรลุมรรคผลนิพพานก็ยังมีอยู่เสมอ แต่ถ้าไม่มีพระพุทธเจ้านะเราพยายามหามรรคผลนิพพานนะก็จะลำบากหน่อย อย่างเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าเนี่ยท่านไปได้ด้วยตัวเอง แต่สร้างบารมีมากกว่าพระโมคคัลลาพระสารีบุตรซะอีก ถ้า7 ชาติยังไม่กล้าสร้างอย่ามาคุยเรื่องจะสร้าง บารมีเท่าพระปัจเจกเลย สู้นะ